สวัสดีค่ะ วันนี้น้าอูจะมาทำลาบหมู ลาบหมูใส่หนังหมูนะคะ อ่า ตอนแรกเราก็ใส่หมูสับลงไป
ก่อนอื่นก็เอา หมูสับ
ลงไปในน้ำซุปนะ ใส่น้ำเปล่าก็ได้แต่น้ำซุปจะหวานกว่า อืม
รวน
รวนนะคะ ใช้ไฟกลางๆ แต่นี่น้าอูเปิดไฟแรง
ๆแบบรีบ
<laughs> รวนให้หมูสุกนะคะ เอาล่ะ เรามาถามกันดีกว่า ลาบหมูกับน้ำตกนี่มันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันตรงที่ลาบหมูอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่จะเป็นหมูสับ ส่วนน้ำตกอะค่ะ
อืม
จะเป็นหมูย่าง
อ่า นี่ แบบนี้นะคะ หมูย่างแบบนี้ อันนี้หนังหมูใส่ในลาบหมูนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะอูกำลังรวน
รวนหมู
เราต้องรวนหมูให้สุกนะ หมูกินดิบไม่ได้นะคะ
รอแป๊บนึง
หมูสับทำอะไรก็อร่อย <laughs>
ใช่ หมูสับอันนี้เราใช้ปริมาณหนึ่งขีด
ใช่ หมูสับหนึ่งขีดนะ อ่ะ ใกล้สุกละ
นิดนึงเพื่อความมั่นใจ
หอมมาก
ที่ปรุงที่เราปรุงไว้
หอมกลิ่นใหม่ๆอ่ะ
โอ้นี่กลิ่นไหม้เหรอ
อืมหอมแบบ
เสร็จแล้วอ่ะโอเค
นี่หอมแบบกลิ่นเรารวนหมูอ่ะพอเรารวนหมูเสร็จแล้ว
เท่านี้นะคะ ใส่แล้วแล้วเราก็ ใส่หนังหมู
ใส่หนังหมูได้เหรอคะ
ได้ได้ได้ใส่หนังหมูก็ได้
สองช้อน
อืม
นี่หนังหมูเราต้องต้มก่อนนะ
สองช้อนนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วเราก็มาชั่งตวงชั่งตวง
อ๋อ ตกใจว่าจะชั่งแล้วนะ
หนึ่งช้อนนะคะ
อันนี้คือ
จริงๆก็ทานเปรี้ยวทาน
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวสำเร็จนะคะสองหนึ่งสอง
อ่ะ โอเค
แล้วก็น้ำปลาหนึ่งน้ำปลาหนึ่งนะคะใครมักผงนัวก็ใส่ผงนัวนะคะ
ผงปลิดชีพ
แต่อร่อยนะ <laughs> อ่าแล้วก็น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
<laughs> ใช่ใส่ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ
นี่ไม่โอ้เยอะไปนิดนึงนิดเยอะไปนิดนึงจริงๆมันจะน้อยหน่อยจะดีกว่า
นี่ครึ่งช้อนนะ นี่ครึ่งช้อนนะ
อ่านะคะเสร็จแล้ว
ใส่น้ำปลาแล้วเนาะ
น้ำปลาใส่แล้วค่ะปึ๊บ ได้เท่านี้เห็นไหมน้ำก็จะเยอะละ
คลุกคลุกคลุกเคล้า
ใส่นิดนึง แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มความความเผ็ดความความเผ็ดความอะไร ผักหกอ่าเราใส่พริกสักอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้จืดไปเนอะเอาประมาณนี้หนึ่งช้อน
จืดไปอ่ะสักประมาณนี้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งช้อนพูนส่วนข้าวคั่วก็สัก
ครึ่งหนึ่ง
ประมาณนี้
ก็หนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ
นี่นะคะ ได้ แล้วก็ผัก ผักสักจิบหนึ่ง
กำลังสงสัยว่า พวกลาบนี่มันต้องเป็นพริกพริกป่นอย่างเดียวเลยเหรอพริกสดมัน ไม่เข้าเหรอคะ
เออมันเป็นพริก เออมันก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำแบบนี้ค่ะเพราะว่าส่วนพวกถ้าพริกสดก็จะเป็นพวกยำวุ้นเส้นยำอะไรอย่างนั้นมากกว่า
<laughs> อ๋อ
นี่ก็เสร็จแล้วแล้วเราก็เพิ่มความ
โอ้สีสวย
เพิ่มความหอม
เนื้ออันนี้สีสวยนะ
ด้วยมะนาว ด้วยมะนาวสักสักนิดนึงเพิ่มความหอมของ
ของลาบหมู ว้าว อ่าชิมกันดีกว่า นะอยากชิมจัง
ได้ไหมเป็นยังไงบ้าง
อืมหอมมะนาวเลยค่ะ
หอมมะนาว
โอ้อร่อย
อันนี้เป็นไงรสจัดไหม
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า
ไม่เผ็ด
หลักหลักพื้นฐานก็จะเป็นเน้นเปรี้ยวก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่ง
อ๋อมะนาวสองน้ำปลาหนึ่งน้ำเชื่อมหนึ่ง
แต่ถ้าแต่ถ้าจริงๆ ใช่แต่บางที่เขาก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มจะพอๆกัน แต่อันนี้เราก็จะไม่ รสเค็ม แล้วก็รสหวาน
อืม อร่อยค่ะอร่อย ชิมดูชิมดู
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยว
ออกเปรี้ยวกว่าหน่อย
อืม ติดตามความเคลื่อนไหวของแม่หมูชีเน่ป้าป่าช็อกโก้นาอูช็อกโก้และคุณยายของชีเน่ความน่ารักของชีเน่กับช็อกโก้ได้ที่ชีเน่ชีเน่กระต่ายน้อยนะคะช่วงนี้ทำเมนูอาหารค่ะขอบคุณค่ะ